สำหรับคำถามเนี่ยผมจะเลือกตอบอันที่คิดว่า เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านน่าจะ ได้ประโยชน์จากมัน ไฮ ซี เอช ถามว่าการลงโปรแกรม Maya ฟรีนะครับสามารถใช้ได้นานเท่าไหร่นะ ใช้ได้ หนึ่ง ปีนะครับ คนที่เรียนอยู่นักเรียนหรือว่านักศึกษา มหาวิทยาลัย หรือท่านจะเรียนทางสายอาชีพ สามารถที่จะยื่นนะครับ หลักฐานไม่ว่าจะเป็นบัตรนักศึกษาใบเกรดหลักฐานอะไรก็ตามที่ท่านมีที่แสดงว่าท่านกำลังศึกษาอยู่นะครับแนบเอกสารอัปโหลดเข้าไปนะลงทะเบียนในเว็บไซต์ของ Autodesk รอ ในระยะเวลาประมาณ เจ็ด วัน เขาก็จะอนุญาตให้ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดมายามาใช้งานได้ บางคนก็จะ ได้รับแอปพูฟเร็ว บางคนก็แอปพูฟช้านะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราส่งเอกสารหลักฐานครบถ้วนไหม ช่วงหลังๆนี้นะครับ โดยมากลงทะเบียนไปมักจะได้ทุกคนนะครับ มันจะมี อยู่จุดหนึ่งก็คือรายชื่อสถานศึกษา โดยมากแล้วเวลาเราไปเลือกในเว็บเนี่ย มันจะไม่มีสถานศึกษาของเราหรอกนะ เพราะเราอยู่ที่ประเทศไทย แต่ที่เราทำได้คือเราต้อง add ชื่อเพิ่มเข้าไปนะ ซึ่งใน option ของในเว็บเนี่ยเราจะสามารถใส่ชื่อสถานศึกษาของเราเข้าไปได้เพิ่มนะครับ การใช้งาน Maya เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดว่าเวลาเราใช้งาน Maya แบบ Education License หรือว่าแบบ Free License ที่เรา apply เข้าไปเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถเอามาทำงาน Asset แล้วเอา Asset นั้นไปขายได้นะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนซื้อไฟล์นั้นไป เปิดไฟล์ขึ้นมาปุ๊บ มันจะโชว์เลยว่าเนี้ยเป็น education license ซึ่งมันมันจะไม่เหมาะกับการนำไปทำงานในลักษณะนั้น ในงานที่มีจุดประสงค์ชัดเจนว่าจะไปในทาง commercial รับงานที่เป็นโปรเจกต์ commercial ที่ชัดเจนเนี่ยอย่างเงี้ยก็ควรที่จะซื้อ license ไม่รู้จะติดต่อที่ไหนก็ติดต่อเข้ามาที่ผมได้เลยนะครับ ผมจะช่วยประสานให้นะครับกับทางบริษัท Tech Data ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายตัวโปรแกรม Autodesk MAYA อย่างเป็นทางการ มีหลายท่านถามว่าโปรแกรม Maya เนี่ย เราจะจ่ายเช่าแบบรายเดือนได้ไหมนะครับ ในตอนนี้ก็คือเราจะต้องซื้อเป็นรายปีนะครับ จะยังไม่มีแบบรายเดือน ถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าจะทำยังไง จะติดต่อยังไงยากไหมหรือคุยปรึกษาได้ไหม ก็ปรึกษาเข้ามาที่ผมได้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะช่วยประสานงานให้ เพราะว่าทางทีมงานของบริษัท Tech Data ที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายโปรแกรม Autodesk เนี่ยเขามีทีมที่คอยให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะ ท่านอาจจะยังไม่ต้องซื้อก็ได้ เข้ามาปรึกษาก่อนคุยได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย มีหมีถามว่ารับสอนทำชุดในเกม เพิ่มรายละเอียดชุดใน Unity ไหม อยากเรียนด้วยอันนี้อยู่ในคลิปที่เป็น Nomad ผมแนะนำว่าให้มองไปทาง ZBrush ZBrush เนี่ยน่าจะมีเครื่องมือต่างๆ ที่มันรองรับการเอาไปทำงานต่อกับโปรแกรมในระดับแบบ Unity อะไรเงี้ยได้ได้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่เป็น Production Standard นะ Nomad เนี่ยอาจจะเหมาะกับ Personal Work มากกว่า จริง ๆ แล้วการใช้งานไฟล์ออกไปจาก Nomad หรือ Forger เอาไปทำต่อใน Unity หรือเงี้ยได้ไหมนะ มันทำได้ มันทำได้แน่นอน แต่ว่ามันก็จะมีกระบวนของมันนะครับ ซึ่งในคอร์สของเราที่เป็น iPad Sculpting เนี่ยมีสอนกระบวนการตรงนี้ไหมทำจาก Nomad เอาไปทำเป็น Asset เอาไปใส่ใน Unity เนี่ยอันนี้ต้องถามอาจารย์พัฒนะ ผมคิดว่าอาจารย์พัฒน่าจะให้คำแนะนำได้ในคอร์สนะครับ คุณศิลวัตรถามว่าตอน Export Maya แล้ว Texture มันไม่ติดออกมาด้วย เป็นสีดำแทนที่จะเป็น Texture ที่เราใส่เข้าไปใน Maya เนี่ยแก้ไขได้อย่างไรบ้างนะ คือไฟล์ format ใน Maya เนี่ยมันเวลาเราจะ Export ไปโปรแกรมอื่น มันจะมีหลาย format มาก ตัวมาตรฐานก็คือ เอฟ บี เอ็กซ์ โอ บี เจ นะ โดยมากถ้าไฟล์นั้นจะมีการไปทำงานต่อจากโปรแกรมที่อยู่ในในเครือของ Autodesk หรือว่าจะไป Unreal จะไป Unity เนี่ยไฟล์ format ที่สามารถจะจำข้อมูลของ Texture ได้เนี่ยก็จะมี โอ บี เจ ไฟล์ที่เป็น เอฟ บี เอ็กซ์ จะจำข้อมูลได้ แต่เวลาเรา Export ไปเราจะต้องเลือก option มันด้วย แล้วเวลาเราออกไปยังโปรแกรมต่างๆเนี่ยบางโปรแกรมเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำบางขั้นตอนใหม่ ตอนการทำเฉดการปรับเฉดมันอาจจะต้องลิงก์ใหม่บ้างเป็นเรื่องธรรมดานะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีพวก plugin เข้ามาช่วยเสริม plugin มีมีมีอยู่มากมาย เรามีไฟล์จาก ทรี ดี Max เราจะเอาซีนทั้งหมดเข้าไปใน Unreal เราก็จะไปใช้ plugin ชื่อว่า DataSmith ลองไปหา search ดูนะครับ คุณ เอฟ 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 ถามว่าในคอร์สเรียนเนี่ยจะมีคลิปสอนแบบคลิปนี้ ซึ่งอันนั้นที่ผมทำคือรถไฟ Snowpiercer นะครับ จะมีคลิปสอนแบบนี้เจาะลึกไหมอ่ะบอกได้เลยว่าในคอร์สเรียนของ RightCG เนี่ยจะเป็นพื้นฐานที่ถ้าท่านเก็บครบเรียนครบทุกอย่างตั้งแต่ Basic Medium Advanced ท่านจะสามารถประยุกต์ความรู้เนี่ยไปสร้างเป็นทุกอย่างได้หมด ไม่ไม่ใช่แค่รถไฟ แต่ว่าถ้าถามว่าเรามีสอนการทำรถไฟโดยตรงเลยไหมอย่างเงี้ยไม่มี เพราะการทำรถไฟเนี่ยมันไม่ใช่basic พื้นฐานที่เราควรจะทำตั้งแต่ตอนแรก เราควรที่จะไปฝึกความเข้าใจพื้นฐานก่อน จากนั้นเวลาเราจะไปทำเป็นอะไรเนี่ยเราไปทำได้ทั้งหมดนะครับ ย้ำเลยว่าเราต้องเน้นพื้นฐานก่อนนะ เน้นพื้นฐานเลย เอาให้พื้นฐานแน่นก่อน จากนั้นค่อยๆ ขยับไปลองทำตามโจทย์ที่แล้วแต่แต่ละคนจะอยากจะไปถึง บางคนอยากทำเครื่องจักรอ่าเป็นแนวเครื่องจักรเลยมีแอนิเมชันบางคนอยากทำเป็นแนวรองเท้า อยากได้รองเท้าเหมือนจริงเลย แต่เวลาเข้าไปดูตามคอร์สต่างๆเนี่ยสังเกตได้เลยครับ มันไม่ค่อยมีหรอกครับคอร์สที่จะมาสอนเฉพาะเป็นส่วนๆ สอนทำเครื่องจักรที่มีน็อตแบบนี้ หรือว่าสอนทำเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้ไม้แบบนี้ มันจะไม่ค่อยมีหรอก โดยมากมันจะเป็นการสอนพื้นฐานโดยใช้ตัวอย่างที่เหมาะกับการเรียนพื้นฐาน เสร็จแล้วเขาก็จะให้ความรู้พื้นฐานท่านไปแล้วท่านไปทำงานไปต่อยอดเอง มันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ มีหลายท่านที่คอมเมนต์ไว้ในคลิปที่สอน Mesh ว่าช่วยสอนละเอียดละเอียดได้ไหมคะ ได้ครับ ต้องไปเรียนในคอร์สนะครับ เพราะว่าเรามีคอร์สที่ละเอียดรออยู่แล้วนะใน YouTube เราทำเป็นการให้ความรู้ในภาพรวม เราไม่ได้ลง tool แบบ หนึ่ง สอง สาม นะ มันจะดีกว่าหากท่านซื้อคอร์สเข้าไปเรียนนะท่านจะได้เต็มๆเลยมากกว่านะครับ พี่มีไฟล์ที่ทำเป็นแอนิเมชันแจกออกมาไหม เอาไปตั้งเป็นโปรไฟล์โน้ตบุ๊ก <laughs> อันนี้ยังไม่มีแต่เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะมี อาจจะทำมาแจกให้ หรือไม่ผมก็ทำขายเลยทำขายเป็นสต็อก แล้วท่านก็ไปซื้อในสต็อกก็ได้นะ ช่วยกันส่งเสริมเศรษฐกิจ ซี จี ด้วยนะฮะทำเป็นแอนิเมชันเพื่อรีวิวสินค้า หนึ่งถึงสี่ นาทีราคาเท่าไหร่ทำเป็น motion ไม่รู้ว่าต้องไปเรียนเพิ่มไหม แต่ก็ไม่รู้ดีมากแค่ไหนอ่ะก็คือประมาณว่า อยากทำแบบนี้ราคาเท่าไหร่ เอา สอง เคส ถ้าจะเรียนต้องเรียนคอร์สพื้นฐาน ซื้อแบบแพ็กเกจก็ได้ เพื่อที่จะได้ความรู้พื้นฐาน แพ็กเกจราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ขึ้นไปถึงตัว limit หมื่นแปดพัน บางท่านเนี่ยเขาจริงจังขนาดว่าอยากเก็บครบเลย สี่หมื่นห้าพัน นะครับ นี่คือราคาคอร์สเรียนนะแบบครบเลยทุกอย่าง การเรียนจะต้องใช้เวลา ท่านจะต้องเอา ความสนใจและเวลาของท่านใส่ลงไป ไม่อย่างนั้นไม่ได้ผล ส่วนถ้าจะไปจ้างทำเป็นแอนิเมชัน หนึ่งถึงสี่ นาทีราคาเท่าไหร่ ถ้าจ้างในบริษัทที่เป็นบริษัทแอนิเมชันโดยเฉพาะ ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ย แพงกว่าค่าเรียนหลาย ยี่สิบสามสิบ เท่าอะครับ ราคาขึ้นไปเหยียบครึ่งล้าน ขึ้นไปเหยียบหลัก สี่ห้า แสนอะไรเงี้ยแบบแบบสบายๆเลย งานแบบนี้มันต้องใช้ความโฟกัส ผมทำให้ท่านดูเนี่ยอยู่ใน YouTube เนี่ย ผมอาจจะทำเร็วนะ ผมอาจจะทำเร็ว ผมอาจจะทำช็อตเนี้ยได้ในเวลาที่ไม่นานมาก แต่กระบวนการการทำงานจริงๆอ่ะกับคนหลายๆคนกับงานที่มีคุณภาพอ่ะมันใช้มันใช้เวลา เราจะมีทรัพยากรคนที่เราจะต้องใส่เข้าไป แล้วกระบวนการเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญที่สุด การปรับจูนแต่ละอย่างมันล้วนต้องใช้เวลา การ render ถ้าผมคุมงานเองผม render เองผมพอใจเอง ผมทีเดียวจบ แต่ถ้าเกิดเราทำงานกันหลายคนแน่นอนมันจะมีการปรับจูนกว่าที่จะจบเนี่ยมันจะมีการ render ไปละหนึ่งคืนสองคืนสามคืนสิบคืน หรือว่าสองอาทิตย์อย่างเงี้ยมันจะเป็นกระบวนการทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดไม่มีอะไรฟรีนะครับ งานพวกนี้เราลงทุนกับทุก ๆ อย่างของมันนะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือ license นะครับถ้าชอบคณะนี้ต้องเรียนทางไหน ให้ท่านเรียนไปในทางพื้นฐานของศิลปะ ให้แน่นนะถ้าเป็นคณะที่มีสอนเกี่ยวกับโปรแกรมแนว ทรี ดี ด้วยยิ่งดี เพราะมันจะเป็นการปูพื้นให้เราแน่นขึ้นนะครับ แต่ผมจะไม่ขอแนะนำไปที่คณะไหนหรือมหาลัยไหน เพราะว่าผมคิดว่า ข้อมูลว่าที่ไหนดีที่ไหนแตกต่างกันยังไงเนี่ย ผมว่าถามรุ่นพี่ รุ่นพี่น่าจะตอบได้ดีนะครับ รุ่นพี่น่าจะตอบได้ดีกว่า ฟังเพลงอะไรบ้างครับขอลิงก์ <laughs> จะเห็นว่าในหลาย ๆ คลิปที่ผมทำเนี่ย มันจะมีลักษณะของ sound ประกอบเนี่ย ผมเห็นว่ามีคนหลายคนมากมามาถามเรื่องเพลงนะ ผมทำ YouTube อีกช่องหนึ่งก็มีคนมาถามเรื่องเพลง พี่ครับเพลงอะไรขอลิงก์ อยู่ใน RightCG พอเราเอาเรื่องเพลงประกอบมาประกอบแอนิเมชันก็มีคนขอเรื่องเพลง อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า ผมเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่อยู่ในสายเล่นดนตรี แล้วผมจะมีความชอบในเพลงบางอย่างที่มันแบบเข้ามาช่วยเสริม นะ ก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะแปะลิงก์ไว้นะครับ ท่านที่ทราบก็จะมาช่วยแปะลิงก์ไว้ มายาทำไฟล์เสร็จแล้วนำไปใส่ใน Premiere Pro ได้ไหมครับ รองรับไฟล์ กันไหมครับ ไฟล์ที่ออกจากมายาเรา render ออกมาเป็นภาพ ภาพนั้น สามารถที่จะเข้า Premiere Pro ได้ครับ ตอนเริ่มใหม่ๆใช้แต่ Sculptris พอง่าย แต่พอขั้นสูง จะทำหลาย ๆ อย่างไม่ได้ Dynamate ด้วยนะครับ Sub ทู เครื่องมือที่ Advanced ขึ้นไป ก็เลยอาจจะต้องไปใช้ ZBrush อ่าใช่ครับ อันนี้คุณ ไอ ดี ไก่ตอบไว้นะครับ พี่สอน plugin ของแตกในมายาหน่อยครับ plugin ของแตกในมายามีหลายตัวที่เท่ ๆ เลยนะ ในอดีตที่นิยมคือ Pull Down It ต้องไปซื้อมาตอนนี้ Pull Down It เป็นของ ค่ายชื่อว่า Chaos Group ที่เป็นเจ้าของ V-Ray นะครับเข้าไป search ดูได้ ผมเคยใช้งานในสมัยที่ผมทำงานนะครับ แต่ตอนนี้ผมผมไม่มี license ผมก็เลยเอามาใช้ไม่ได้นะครับ คุณนูมานูมาอีอีนะครับ ขอเรื่องการ match move จาก Nuke มา Maya หน่อยนะครับ อันนี้เรามีสอนในคอร์สนะครับ จะอยู่ในคอร์ส วี เอฟ เอ็กซ์ Series หนึ่ง แล้วก็จะมีคอร์ส Nuke หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นบทเรียนละเอียดละเอียดไล่ หนึ่ง สอง สาม เป็นอะไรที่เป็นการสอนจริงจังเรื่อง Tool เนี่ย ขอให้ท่านเข้าไปดูใน lightcg dot com slash school นะ ผมทำเป็นคอร์สเนี่ย ตอนนี้มี สามสิบสี่ คอร์ส ท่านเลือกดูได้เลย เรียนในนั้นรับรองท่านจะคุ้มค่า แล้วท่านจะได้ basic แน่น ๆ เลย แน่น ๆ เลย มันจะต่างจากในช่อง YouTube ของ RightCG เพราะใน YouTube เนี่ยเราเน้น process นะครับ เราเน้นกระบวนการ tip and trick เล็ก ๆ น้อย ๆ มากกว่านะ ถ้าจะสอนเป็นคอร์สเข้าไปเรียนในเว็บ เพราะว่าเราเป็นโรงเรียนนะครับ สุดยอดเลยตามหาแอป ทรี ดี ที่ปั้นง่าย ในที่สุดก็เจอ เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนฟังง่ายนะอันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ คุณปิยะชัยนะ คอมเมนต์ไว้ในคลิปปั้น Nomad อ่า Nomad วันนี้เราสามารถที่จะเรียนรู้และใช้งานมันได้ จากการลองดูคลิป แม้กระทั่งคลิปฟรีในช่อง RightCG ท่านก็ดูได้ แล้วท่านก็ลองทำดู ทำงานออกมาปุ๊บ เอาไปปริ้นได้ ต่อยอดทำเป็นงานขายได้ เอาไฟล์ไปขายได้ใน Marketplace เอาไปต่อยอดเข้าสู่โปรแกรมที่เป็น Production Standard ได้นะ อันนี้มันเรียกว่าโปรแกรมเขาดีไซน์มาดีนะครับ มีท่านที่ถามว่าปั้นแล้วเอาไปทำแอนิเมชันต่อใน Blender ได้ไหม ได้ครับ ไฟล์ที่ปั้นจาก Nomad จะออกไปเป็น โอ บี เจ เอฟ บี เอ็กซ์ ได้ ท่านก็เอาไปต่อได้เลยในโปรแกรมที่ท่านชื่นชอบนะครับ คุณ Soft can someone make in English for me in the near future? I think I will focus more on like the global contents. Anyway, thank you for your comment. มันจะมีหลาย ๆ ท่านที่ถามว่า พี่ว่างสอนไหมครับ พอดีมือใหม่หัดทำมายา อ๋อเขาไปเรียนในเว็บไซต์ได้นะครับ lightcg dot com slash school อีกครั้งหนึ่งท่านเข้าไปเรียนเลือกเรียนในคอร์สต่าง ๆ ของเราได้เลยนะครับ ไม่มีการสอนแบบเจอตัวนะครับ เราทำเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ เพราะว่าตอบโจทย์นักเรียนในกลุ่มที่มีปริมาณมากได้ดีกว่า การทำเป็นแบบตัวตัวๆแล้วก็ประกอบกับเรื่องของโรคระบาดต่างๆ ด้วยในตอนนี้ถ้าเราได้เข้าเรียนทางออนไลน์เนี่ยปลอดภัยได้ความรู้ดูซ้ำได้นะครับ ตอบโจทย์ทุก ๆ อย่างนะครับ คุณแมสซุยถามว่าสามารถกาง ยู วี ไฟล์ที่ได้จากน่าจะเป็นโปรแกรม Nomad หรือ Forger เพื่อเอาไปใช้ใน Procreate ได้ไหม ผมผมคิดว่าได้ โดยเครื่องมือในการกาง ยู วี ในโปรแกรมเหล่านี้ โดยมากจะเป็นเครื่องมือการกางแบบ auto นะครับ มันจะทำให้เราเลยแล้วเราก็เอาไปใช้ได้ แต่ถามว่ามันคุมได้ดีเบ็ดเสร็จไหม อยากจะเอาไปทำ paint หรืออะไรเงี้ยได้ดีเบ็ดเสร็จไหมอาจจะไม่ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ Thank you so much. I've been busting my head trying to figure it out. <laughs> อันนี้จะเป็นพวกปัญหาต่างๆ คือถึงแม้ว่าคอนเทนต์ในเรื่องของมายาเนี่ยจะจะมีมากมายนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับปริมาณผู้ใช้แล้วคอนเทนต์ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดีนะดังนั้นใครก็ตามที่มีความสนใจอยากที่จะลองทำคอนเทนต์แบบที่ผมทำเนี่ย ผมแนะนำเลยถ้าลองทำดูทำได้เหมือนกันนะครับอ่ะปิดท้ายด้วยคนนี้ดีกว่าทำ วี เอฟ เอ็กซ์ นะทำไมต้อง roto นี่คือชื่อคลิป มีคุณ Cable Grace บอกว่าถ้าทำในงานจริงจะหินและโคตรน่าเบื่อ แต่ถ้าทำเล่น ๆ จะสนุกมากกว่าเนี่ยเนี่ย key ใช่เลยนะครับ งานจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องของ แรงใส่ลงไปแลกเงิน เงินต้องเงินต้องเงินต้อง balance กับแรงที่ใส่ลงไป เราทำงานจริงก็คือเราก็ประกอบอาชีพนะมันก็จะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยว แต่การทำงานเล่นๆหรือทำงานส่วนตัว แล้วถ้ามัน turn เป็นเงินได้ มันจะเรียกว่ามีความสุขสนุก งานพวกนี้ที่เรากำลังเรียนและทำเป็นงานที่ มันเป็นเรื่องที่มีการอัปเดตตลอดนะเราสร้างอะไรก็ได้ งานมีความสนุก งานที่ต่อให้เข้ามาถึงมันจะมีความเครียดติดเข้ามาด้วย แต่ว่า มันก็เป็นโจทย์ที่มีความสนุกและท้าทายขึ้นขึ้นทุกๆวันเลย มันจะไม่น่าเบื่อในกระบวนการของการทำงาน แต่ปัญหาหลักของมันคือ อาจจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเวลาที่เราใช้กับไทม์ไลน์นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอ แต่ในขณะเดียวกันในความเครียดที่เจอนั้นก็ยังมีความสนุกความสุขและมีโอกาสอยู่ด้วยเสมอนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่รับชมนะครับ แล้วพบกันในครั้งถัดไปที่ผมจะมาตอบคำถามจากใน YouTube นะครับ